สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่แบบรีสอร์ทสำเร็จรูปที่นำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศรีสอร์ทหรือตัวบ้านที่อยู่ในสวนหรือออฟฟิศตามไซต์งานอย่างนี้ได้ครับ ตัวนี้ตัวตู้เนี่ยมีหลังคาชุดพิเศษเพิ่มให้ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สาม เมตร โครงสร้างเป็นเหล็กมอกหนา สามจุดสอง พร้อมตัว ขาตั้งทั้งหมด หก ชุด แล้วก็มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย สี่ หูครับ โครงสร้างเหล็กทั้งหมดพ่นสีกันสนิม ที โอ เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริง ที โอ เอ Gripton จี สามเจ็ดศูนย์ โครงสร้างภายนอกทั้งหมดอย่างที่เห็นจะมีโครงหลังคาขึ้นไปอีกหนึ่งชุด ซึ่งหลังคาด้านบนจะเป็นตัวเมทัลชีตแบบบุฉนวนกันความร้อน และจะมีฝ้าระบายอากาศอย่างที่เห็นครับเป็นช่องระบายอากาศปิดทับ แล้วก็ปิดทับเชิงชายด้านหน้า เป็นตัว Cera board พร้อม ปิดเค้าโครงของตรงนี้เป็น Cera board เหมือนกันครับ ตัวนี้คือลักษณะ ภายนอกของตัวตู้ ตัวตู้มีฉนวนกันความร้อน ผนังทั้งหมดเป็น showcase Isowall ก็คือเป็นแผ่นเหล็กสองฝั่งและมีฉนวนกันความร้อนอยู่ตรงกลาง เป็นโพลีสไตรีนโฟม โฟมขาวกันร้อนเก็บเสียงและไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ อย่างที่เห็นด้านหน้าจะมีประตูบานเปิดขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พร้อมลูกบิดและหูช้าง stop door มีให้ครบหมดแล้ว นี่คือ ด้านหน้า ในส่วนของด้านหน้าเพิ่มเติมจะมีของส่วนหน้าต่าง บานเลื่อนสลับกรอบอลูมิเนียมอบขาวขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่งเมตรยี่สิบ หนึ่งชุด ด้านข้างอย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้จะมีห้องน้ำภายในขนาด หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ สาม เมตร ระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกจะอยู่ฝั่งนี้ มี floor drain ต่างๆให้ครบ ทางลูกค้าก็แค่จ้ำน้ำภายนอกเข้าบริเวณท่อทั้งหมดทั้งท่อน้ำดีแล้วก็น้ำทิ้งได้เลยครับ ด้านข้างจะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้วแบบมีฝาครอบให้หนึ่งชุด ในส่วนของด้านหลัง หก เมตร จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่งเมตรยี่สิบ หนึ่งชุด กรอบอลูมิเนียมสีขาว นี่คือส่วนของด้านคาด้านบนก็จะมีอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นเมทัลชีตแบบบุฉนวนอีกหนึ่งชุดอยู่ด้านบนครับ ในส่วนห้องใหญ่จะเป็นพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบภายในภายนอกอีกหนึ่งชุด ตู้ใบนี้มีการเพิ่มการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู ใหม่มกเบอร์ ห้า ตัว อาร์ สามสิบสอง ตัวใหม่นี้อีกหนึ่งชุด ในส่วนของด้านข้างด้านสามเมตรอีกหนึ่งฝั่งครับ ตรงนี้จะมีกระจกบาน fix ด้านบนเป็นบานกระทุ้งด้านล่างเป็นบาน fix เดี๋ยวผมพาไปดูภายในอีกหนึ่งครั้งครับ สองชุด แล้วก็อย่างที่เห็นครับ เดินติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีสาย ground power plug สำหรับต่อไฟเข้าแบบกันน้ำทั้งภายในภายนอกหนึ่งชุด แท่ง ground อีกหนึ่งชุดครับ อย่างที่เห็นครับ มีขาตั้งให้เรียบร้อย ทำสีเรียบร้อย มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อย ทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วในตู้ใบนี้ มาดูในส่วนของภายในตู้กันบ้าง ตอนนี้เราต่อ test ระบบไฟฟ้ากันอยู่ครับ เข้ามาที่ระบบไฟฟ้าภายในตู้กันก่อน เดินเข้ามาจะเจอกับสวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Panasonic ซึ่งควบคุมพัดลมดูดอากาศและระบบไฟฟ้าอย่างที่เห็นครับ โคมเป็นโคมตัวโคมซาลาเปาสองหลอดเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้ ไล่มาจากสวิตช์ปิดเปิดจะเป็นปลั๊กคู่กาว Panasonic ตรงนี้หนึ่งชุด และไล่มาที่การติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Central Air หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู แล้วก็ตู้ควบคุม main circuit ของช้าง circuit สามสิบสอง ยี่สิบ และ สิบหก อันนี้เผื่อแอร์เรียบร้อยหมดแล้ว ไล่ลงมาใต้ตู้ควบคุมจะเป็นตัวปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic สายไฟในตู้เราเดินในท่อเป็นของยาสกิทั้งหมด แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศฮาตาริแปดนิ้วแบบมีฝาครอบภายในภายนอก อย่างที่เห็นครับ อันนี้หลอดไฟชี้แจงไปแล้วเป็นโคมซาลาเปาสองหลอด แล้วก็จะมีสำหรับส่วนของทางเข้าห้องน้ำมีสวิตช์ปิดเปิดหนึ่งชุด Panasonic เหมือนกันครับ อันนี้ผมพาดูในส่วนห้องใหญ่ก่อน ส่วนหน้าต่างครับ หน้าต่างจะเป็นบานกระทุ้งด้านบนหนึ่งชุด อย่างที่เห็นครับ แล้วก็จะเป็นบาน fix ด้านล่างหนึ่งชุด อ่า นี่นะครับ นี่ก็เปิดได้ระบายอากาศได้ กันฝนได้เรามีลูกยางกันให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่างบานเลื่อนสลับหนึ่งชุดครับตรงนี้ ด้านหน้าหนึ่งชุด แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งชุดครับ มาดูในส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำตัวนี้อย่างที่เห็นจะเป็นเต็มขนาดเลยนะครับ ก็เป็นขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ยาว สาม เมตร ขนาดกับตัวตู้ ประตูอย่างที่เห็นก็จะเป็นผนังกั้นเป็นตัวผนัง showcase Isowall เหมือนกัน กันเชื้อรา มีส่วนกันความร้อนให้ครบ อันนี้เดี๋ยวผมปิดไฟกัน อ่า เดี๋ยว test ไฟอีกรอบ อ่า นี่นะครับ ไฟก็เป็นโคมซาลาเปาสองหลอดนะครับ อย่างที่เห็น มาดูในส่วนของภายในห้องน้ำก่อนครับ ขออนุญาตปิดประตูไว้เลยนะครับ จะได้เห็นภายในทั้งหมด ในส่วนของภายในครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรได้อะไรบ้าง สุขภัณฑ์เป็นของคอโต้ ฝักบัวชำระแล้วก็ที่ใส่กระดาษทิชชู่ ฟอร์เดเรามีให้สองชุด สำหรับในส่วนของโซนเปียกอย่างที่บอกแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง อ่างล้างหน้ากระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ พัดลมดูดอากาศ หกนิ้ว ฮาตาลิ ราวแขวนผ้า มีให้ครบ นี่มีฝักบัว ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับอาบน้ำตรงนี้เป็นตู้กระจก สำหรับกั้นอาบน้ำอย่างที่ผมแจ้งไปมีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อย กระเบื้องเป็นแกรนิโต้สามสิบคูณสามสิบปูสูงขึ้นหนึ่งแถว นี่คือในส่วนห้องน้ำในส่วนของโซนอาบน้ำครับ อย่างที่เห็นอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบหมดแล้ว อย่างที่แจ้งไปจ้ำน้ำจ้ำไฟภายนอกใช้งานตัวตู้ได้ทันทีผนังก็เป็นผนังกันเชื้อราอยู่แล้วครับเป็น showcase Isowall Pre-printing มีตัวกันน้ำกันอะไรให้ครบหมดราวแขวนผ้า โอเคนี่ในส่วนข้างในก็เหมาะสำหรับทำเป็นรีสอร์ทครับวางเตียงได้หกฟุตได้แล้วก็ติดแอร์อะไรให้ครบทุกอย่างหมดแล้ว โอเค ดูพามาดู ภายนอกกันต่ออีกหนึ่งรอบ ตัวฝ้าครับเป็น smart board เป็นฝ้าฉาบเรียบอีกหนึ่งรอบแล้วก็มีหลังคากันอีกหนึ่งรอบครับ ผมแจ้งทางลูกค้าไป โอเค นี่คือในส่วนของด้านหน้าหกเมตร ก็ตัวตู้เป็นกว้างสามเมตรยาวหกเมตรสูงสามเมตรมีห้องน้ำภายในขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรมีตู้กระจกกั้นอาบน้ำติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้เรียบร้อย รับประกันให้หนึ่งปีแล้วก็โครงสร้างห้าปีและมีหลังคากันแล้วก็มีฉนวนกันความร้อนให้ครบทั้งตัวตู้หมดแล้วครับ โอเค ตัวตู้ชุดนี้หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของฝ่ายขาย at sign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ตู้ประกอบใหม่แบบมีห้องน้ำภายในขนาด สามคูณหก ครับ ตู้ใบนี้เตรียมจัดส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ด ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ